สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูอ๊อฟนะคะ กลับมาพบกับครูอ๊อฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป หนึ่งทับสองค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราจะมาฝึกอ่านฝึกคิดพิชิต RT ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาดูคำที่คุณครูอ๊อฟจะนำเสนอในวันนี้ทั้งสิบคำ แล้วฝึกออกเสียงตามเป็นคำด้วยนะคะ มาพบคำแรกกันเลยค่ะ ขนมปัง ขนมปัง เด็กๆลองฝึกออกเสียงตามคุณครูอ๊อฟนะคะ อันนี้จะเป็นปะวิสัญชนี คำว่าขนมไม่มีสระอะนะคะ ขนมปัง ขนมปัง เก่งมากค่ะเด็กๆ คำที่สอง อย่างนี้ อย่างนี้ ฝึกออกเสียงกันเลยค่ะคำที่สาม นาฬิกา นาฬิกา เด็กๆออกเสียงตามครูด้วยนะคะ คำที่สี่ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ เด็กๆสังเกตนะคะ คำว่าเมฆสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ ออกเสียงเลยค่ะ คำที่ห้า ตามใจ ตามใจ คำที่หก ใบบัว ใบบัว เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูอ๊อฟจะให้เด็กๆลองออกเสียงดูก่อน แล้วค่อยออกเสียงตามครูอ๊อฟนะคะ คำที่เจ็ด ลองอ่านดูก่อนค่ะ เก่งมากค่ะ ถ้าเด็กๆอ่านได้ อ่านว่า เครื่องบิน เครื่องบิน อย่าลืมนะคะว่ามีรอเรือด้วย กระดกลิ้นด้วยนะคะเด็กๆ คำที่แปดค่ะ ฝึกอ่านด้วยตัวเองก่อนนะคะ เก่งมากค่ะ ดินสอ ดินสอ ถ้าใครออกเสียงไม่ได้ ให้ออกเสียงตามครูอ๊อฟนะคะคำที่เก้าค่ะ เด็กๆลองฝึกออกเสียงก่อนนะคะ คำที่เก้านี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ คำว่า ปรากฏ ปรากฏ ใครอ่านได้เก่งมากๆเลยค่ะ คำที่สิบ ลองอ่านด้วยตัวเองก่อนนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครๆอ่านไม่ได้ คุณครูอ๊อฟจะลองอ่านให้ฟังนะคะ แมลงวัน แมลงวัน เป็นยังไงบ้างคะ ทั้งสิบคำในวันนี้ มีทั้งคำง่ายและคำยากนะคะ คุณครูอ๊อฟอยากให้เด็กๆ ที่น่ารักของครูอ๊อฟฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำเหล่านี้ทุกๆวัน เด็กๆ จะอ่านเก่งอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในห้องเรียนเพียงครึ่งปหนึ่งทับสองนะคะ สวัสดีค่ะ